ตะลึง ชาวบ้านฆ่างูยักษ์ ผ่าท้องออกมาพบไข่เพียบ ชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในประเทศไนจีเรีย ตกใจไม่น้อย หลังจากที่พวกเขาจัดการสังหารงูขนาดมหึมาตัวหนึ่ง ด้วยความเข้าใจผิด และพบว่าสิ่งที่อยู่ในท้องงูกลับไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาคิดแต่อย่างใด เจ้างูแม่ลูกอ่อนที่โชคร้ายตัวนี้ ถูกชาวบ้านเข้าใจผิด คิดว่ามันเขมือบลูกวัวที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้เข้าไป เนื่องจากท้องของมันมีขนาดใหญ่มากเหมือนเพิ่งกินเสร็จใหม่ๆ เมื่อเห็นดังนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจฆ่าแม่งูตัวนี้ และผ่าท้องออกมา แต่สิ่งที่พวกเขาพบกลับเป็นไข่จำนวนมากมาย นั่นแสดงว่ามันกำลังตั้งท้องแก่ใกล้คลอด และไม่ได้กินอะไรมาทั้งสิ้น ถึงแม้จำนวนไข่ที่แท้จริงจะไม่ได้ถูกระบุไว้ แต่หลายๆครั้งที่เราพบว่างูสามารถวางไข่ได้มากถึง100ฟองเลยทีเดียว ซึ่งไข่เหล่านี้ได้ถูกชาวบ้านนำไปเป็นอาหารอันโอชะเรียบร้อย แหล่งข่าวไม่ได้ระบุว่างูตัวนี้มีความยาวและน้ำหนักเท่าไหร่ แต่จากภาพมันมีความกว้างราว1ฟุต และมีความยาวหลายเมตร ขนาดของมันไม่ต่างกับงูอนาคอนดาเลยทีเดียว แต่เนื่องจากงูอนาคอนดาจะอาศัยอยู่ในทวีปอเมริกาใต้ ดังนั้นงูตัวนี้จึงน่าจะเป็นงูหลามแอฟริกาที่มีขนาดใหญ่ไม่แพ้กัน งูหลามแอฟริกาตัวผู้จะมีตัวเล็กกว่าตัวเมีย ที่สามารถเติบโตเต็มที่ด้วยความยาวเกือบ 16 ฟุต แต่เคยมีรายงานการพบงูหลามแอฟริกาตัวขนาดใหญ่ตัวหนึ่งในช่วงทศวรรษที่ 1950 โดยเป็นงูตัวเมียที่กำลังตั้งท้อง มีความยาวกว่า 23 ฟุต และก็ถูกยิงตายเช่นเดียวกัน งูชนิดนี้ไม่มีพิษ แต่มันจะฆ่าเหยื่อของมันด้วยการบีบรัดให้เหยื่อหายใจไม่ออก และป่นกระดูกให้แหลกละเอียด ซึ่งเราสามารถพบเห็นงูหลามแอฟริกา สังหารเหยื่อขนาดใหญ่อย่างสุนัข ลูกหมู เสือดาว สิงโต ชีตา หรือแม้แต่จระเข้ก็ไม่รอดเช่นกัน